สวัสดีค่ะ อยู่กับเกม Line Rangers และ Kukku นะคะ ไม่ได้เจอกันสนานเลยนะคะ ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ไปเที่ยวกันสนุกสนานแล้วเนาะในช่วงวันหยุดยาวๆนะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะ แล้วก็การเรียนขอให้เรียนเก่งๆๆๆๆๆขึ้นไปด้วยนะ ส่วนในเรื่องของดวงเนี่ย ขอให้เปิดกาชาได้ของดีๆเลิศๆกันตลอดทั้งปีเลยละกันสำหรับปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะ น้องๆบอกว่าบอกพี่กุ๊กกูเองดีกว่าไหมคะ <laughs> พี่กุ๊กกูสวยมากนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็นี่เลยเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะคะ ก็คือ Aggressions for a five star Fisher Brownie นะคะ ก็ มีโอกาสที่จะได้เจ้าบราวนี่ตกปลาตัวนี้นะคะ หรือว่า Fisher Brownie นั่นเองนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ แค่เล่นในด่านที่ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจ้าบราวนี่ตัวนี้เลย วันนี้นะคะ พี่อุกุก็เลยมาเล่นให้ดูกันค่ะว่าหมุน ห้าสิบ ครั้งเนี่ยก็คือพี่อุกุเล่นด่านเนี่ยชนะไป ห้าสิบ รอบ ดูซิว่าจะได้บราวนี่ตัวนี้กี่ตัวกันเอ่ยไปดูกันจ้า เฮ้ย ได้แล้ว โอ้ยน้ำตาจะไหลบอกเลย เฮ้อได้เย็นได้เย็นเหลือเกินอีบราวตัวนี้นะคะ บราวนี่ ได้แล้วหนึ่งตัว แม่เจ้าเล่นมาตั้งยี่สิบกว่ารอบแล้ว เพิ่งจะได้เอาตอนนี้ เออ เป็นไงกันบ้างคะ ก็ จริงๆแล้วเล่นครบ ห้าสิบ ครั้งเลยนะคะ แต่ว่าจะมาตัดให้ได้ดูกันครบ ห้าสิบ ครั้งมันก็ดูจะแบบ คือถ้ามันได้ทุกครั้งมันก็โอเคไง แต่นี่มันไม่ได้ไง มันก็เซ็งๆใช่ปะล่ะ เออ ก็เลยตัดมาให้ดูเฉพาะบางส่วนนะคะ ก็หลังจากที่เล่นไป ห้าสิบ ครั้งนะคะ ชนะ ห้าสิบ ครั้งเนี่ย พี่โอโกเปิดได้เจ้าบราวนี่ตัวนี้เพียงแค่หนึ่งตัวนั่นเองนะ แต่ก็ดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าพี่โอโกเล่นหมดไปขนนก สามร้อย อันเนี่ย ได้มาแค่สามตัวเอง ก็คือเหมือน ตัวละหนึ่งร้อยขนนกอะ่ะ แต่ว่าอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบครั้งนะคะ ก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะ ก็ถือว่าโอเค ตอนนี้เกือบครบแล้ว สำหรับใครที่เป็นนักสะสมนะคะ อยากเก็บเจ้าบาวตัวนี้ไว้ในคอลเลกชันนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันค่ะ เล่นได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เลยนะ ส่วนเทคนิคอื่นๆเนี่ย ก็กูว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของดวงซะมากกว่า ไม่น่าจะต้องมีแบบเทคนิค อะไรแปลกๆ หรือแบบเดินรอบห้องสามรอบแล้วค่อยมากดอะไรเงี้ย คงไม่ใช่นะคะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กับเกม Line Rangers วันนี้ไปกันแล้ว บ๊ายบายจ้า มั่ว